ตอนนี้อยู่ที่ไนแองการ่าการ์เด้นนะครับ วันนี้วันพุธอากาศเย็นสบายสบาย ไนแองการ่าการ์เด้นนะครับ อยู่ที่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม บรรยากาศ ก็สิ่งก่อสร้างจะเป็นเครื่องบินนะครับ มีชื่อเสียงมาก ของจังหวัดนครปฐม เพื่อนผู้ใดไม่เคยมาก็มาซะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากนะครับวันธรรมดาก็ สบายสบาย นะครับที่จอดรถกว้างขวาง ครับ กับไนแองการ่า การ์เด้นนะครับ มีเครื่องบินลำใหญ่นะครับ เครื่องบินลำใหญ่ข้างบน จะเป็นร้าน โต๊ะนั่ง ขายอาหารนะครับทานอาหาร ทานขนมทานเครื่องดื่ม บนเครื่องบินได้เลยนะครับ สถานที่สวยงามนะครับ เปิดได้ประมาณปีกว่า โควิดก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ จะมีโซน ห้องแอร์นะครับ ร้านอาหาร อาหารก็อร่อยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะครับ โซนอาหารนะครับโซนนี้ห้องกระจกติดแอร์ มีเรือครับเรือ เรือเหล็กแท้ๆแต่วิ่งไม่ได้ สวยงามนะครับท่านใดผ่านไปมาก็ มาเที่ยวได้นะครับสวยงาม เสาร์อาทิตย์ไม่แนะนำนะครับคนเยอะมาก โอเคนะครับ